สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็สวัสดี อาจารย์นะครับ ทุกๆท่าน นะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ช๊อปมะขามเฒ่ามารายงานตัวแล้วนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เก้าสิบสี่แล้วนะครับ อ่า อี พี ที่เก้าสิบสี่แล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ มีของสะสมนะฮะ มาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ อ่า มาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ช่องทางการติดต่อผมทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สาม ช่องทางนะครับ อ่า มีเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม เจ็ด เก้า เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง นะครับ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะฮะ และมีรูปภาพ คิว อาร์ Code ของ ไลน์ นะครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ อ่า ขอรูปเพิ่มเติมได้ ยินดีให้บริการเหมือนเดิมนะครับ อี พี นี้ ก็จัดเต็มเหมือนเดิม แบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบ ชอบ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ยินดีให้บริการ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เก้าสิบสี่ ก็มีของสะสมสวยๆทั้งนั้นนะครับ มาแบ่งปัน มีทั้งเก่าและใหม่นะฮะ มาปะปนกันมาเรื่อยๆ นะครับ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ แบ่งปันได้ผมแบ่งให้เลยนะครับ เป็นของหายากหลายๆรายการนะฮะ มีของหายากหลายรายการนะครับ ก็ ที่เอามามาลงซ้ำก็เป็นเพราะว่าบางทีนะฮะ ราคา ไม่ถูกใจกันนะครับ ก็เลยต้องเอามาลงซ้ำนี่ ของผมมีเยอะนะครับ พระเครื่องและเครื่องรางผมมีเยอะนะครับ ยังมีอีกเยอะนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเอาออกมาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี เรื่อยๆนะครับ หากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนชอบลองสอบถามกันเข้ามานะครับ ราคาจับต้องได้นะ ช่วงนี้ก็เป็นกระแส กระแส ยอมรับนะครับ ว่า มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะฮะ ก็ขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี และพี่ๆ ชาว YouTube นะครับ และอาจารย์ทุกๆท่านนะฮะ เข้ามาแล้วก็ลองติดต่อสอบถามเข้าได้มาได้เลยนะครับ วันนี้นะครับมีมีดนะฮะ มีดเทพสัตตานะฮะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพมีสามเล่มนะครับ อ่า มีสามเล่มนะฮะ มีทั้งด้ามงาฝักงาแหม่เงินนะครับ ด้ามงาฝักไม้นะครับ แล้วก็มีดขวานช้างเล่มใหญ่นะฮะ อ่า ราคาอาจจะ สูงไปบ้างก็ลองต่อรองมานะฮะ เพราะว่าราคาเปิดเป็นราคาเปิดที่ผม ราคาปิด อยู่ที่พวกพี่ๆนะครับ อ่า ถูกใจบูถูกถูกใจบูชาราคาไหนลองว่ากันมา แบ่งปันได้ผมแบ่งให้เลยนะครับ แบ่งปันได้ผมก็แบ่งให้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าผมจะขายแพง หรือปล่อยบูชาแพงอะไรยังไงก็ลองสอบถามกันเข้ามานะฮะ วันนี้นะครับ ก็มีหลายอย่างนะฮะ ก็ลองลองดูกันนะครับ ก็ นี่ผมเอาลงไปบ้างแล้วนะครับ นี่นะฮะ เอ่อมีดขวานช้างนะครับ มีดขวานช้างหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะฮะ นี่ มีดควานช้างหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ เดี๋ยวก่อนนะฮะ ยาวนะครับ ความยาวของมีดนะ สิบหกนิ้วครึ่งนะฮะ ใบสิบนิ้วครึ่งนะฮะ ใบสิบนิ้วครึ่งโดยประมาณนะครับ ตัวมีดยาวสิบหกนิ้วนะฮะ สิบหกนิ้วครึ่ง นี่นะครับ มีดสวยนะครับ นี่ มีดสวยนะฮะ ราคาจับต้องได้นะฮะ ด้ามใหญ่นะครับ ดูใหญ่มาก นี่นะครับ ใหญ่มากนะครับ ด้าม ดูนะฮะ เฉพาะตัวด้ามนะฮะ นี่นะฮะ ความกว้างเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดู นี่ ตัวด้ามนิ้วกว่าแล้วนะครับ ตัวด้ามนิ้วกว่านะฮะ นี่นะฮะ ตัวด้ามประมาณนิ้วครึ่งเลยนะครับ ประมาณนิ้วครึ่งนะฮะ ดูนะครับ นี่ นี่ ดูการตอกลายนะครับ นี่นะครับ ศิลปะยุคต้นแน่นอนนะครับ เป็นมีดควานช้างหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะฮะ นี่นะครับ รายละเอียดเรียบร้อยนะครับ ราคาแบบนี้นะฮะ ผมบอกเลย หาที่ไหนไม่ได้นะครับ ราคาแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้นะฮะ พี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะครับ รีบเลยนะฮะ ผมบอกให้ลองต่อรองนะครับ ไม่กล้าต่อไม่ได้นะครับ ราคาเปิดเป็นราคาเปิดที่ผมนะฮะ ราคาเปิดเป็นราคาเปิดที่ผม ถ้าพี่พี่ เอฟ ซี ไม่กล้าต่อรองไม่ได้แน่นอนนะครับ ไม่กล้าต่อรองไม่ได้แน่นะฮะ บางที บางทีก็ <coughs> ยุง บางทีก็อาจจะไม่กล้าต่อเพราะว่าเห็นเล่มใหญ่ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ นี่ ส่วนเล่มนี้ นี่ครับ เป็นมีดพกขนาดเล็กนะฮะ นี่นะครับ มีดพกขนาดเล็ก นี่ครับ ขนาดเล็กเดี๋ยวเอาไม้บรรทัดวัดให้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไม้บรรทัดวัดให้นะครับ นี่ นี่นะครับ ก็คร่าวๆนะฮะ หก เจ็ดนิ้วครึ่งนะฮะ มีดเล่มนี้ประมาณเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ นี่ดีกว่าชัวร์ นี่นะครับ นี่เจ็ดนิ้วครึ่งโดยประมาณนะฮะ เจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ ใบ ใบนะครับ นี่ ใบสี่นิ้วนะครับใบสี่นิ้ว นะฮะ เป็นมีด ยุคต้นนะครับยุคยุคต้นนะครับนี่ยุคต้น ด้ามงาฝักไม้นะฮะ ด้ามงาฝักไม้นี่นะครับ นี่ลายหน้าเกี้ยวหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ดู มีดพกนะครับ นี่การตอกลายนะฮะ ราคาจับต้องได้ไม่แพงนะครับพี่พี เอฟ ซี ไม่แพงนะฮะ มีดอันนี้เก่าถึงยุคนะครับไม่แพงนะครับผมบอกเลยไม่แพง ราคาจับต้องได้นะฮะ ก็เอาออกมาแบ่งปันให้ในราคาที่ไม่แพงนะครับพี่พี่ พี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนชอบลองลองนะลองศึกษา ศึกษานะครับว่ามีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเป็นแบบไหนนะฮะนี่ อันนี้มีดไซส์กระเทยนะครับเป็นมีดด้ามงาฝักงาแหมเงินนะฮะ นี่นะครับ นี่ ด้ามงาฝักงาแหมเงิน นะฮะความยาวของมีดนะครับนี่ ห้านิ้ว ครึ่ง เกือบหกนิ้วนะฮะโดยประมาณนะครับไซส์กระเทยนะครับก้ำกึ่ง ใบนะครับนี่ ใบนะฮะ ใบสามนิ้วนะครับนี่นะครับใบสามนิ้วนะฮะ เป็นมีดยุคต้นเหมือนกันนะครับนี่มีดไซส์กระเทยยุคต้นเหมือนกัน นี่นะครับ ดู การตอกนะฮะละเอียดนะครับ เรียบร้อยสวยงามนะครับ เป็นมีดพกสมัยก่อนนี้นะครับ เล่มกำลังน่ารักนะครับไม่ใหญ่นะครับไม่ใหญ่ไม่เล็กไม่ใช่ไม่ใช่มีดปากกาแต่ใหญ่กว่าปากกานะฮะ นี่นะครับพี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนชอบลองสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับหรือจะขอชมรูป หรือจะขอชมรูปเพิ่มเติมก็ได้นะครับสามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับตามรูปภาพด้านหน้านะฮะ หรือ จะขอรูปเพิ่มเติมแบบชัดๆก็ได้นะครับดูด้ามงานะฮะด้ามงาฝักงานะครับนี่ นี่นะครับ ด้ามงาฝักงานะฮะ นะครับ ฝักก็เป็นงาแหม่เป็นเงินนะครับ นี่นะครับ ราคาจับต้องได้นะฮะ ศึกษาไปด้วยกันสะสมไปด้วยกันนะครับพี่ๆสมบัติผัดกันชมนะครับ ลองติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะฮะ ราคาแบ่งปันไม่แพงแน่นอนนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ลองลองนะฮะลองดูนะครับ อ่า แล้วก็วันนี้นะฮะมีทั้งพระเครื่องและเครื่องรางด้วยนะครับมาแบ่งปันนะนี่ มีพระเครื่องแล้วก็มีสิงห์นะฮะ มีสิงห์วันนี้นะผมให้ วันนี้นะครับราคาแบ่งปันเลยลองนะฮะลองทักมาคุยกันได้นะครับนี่ หมอพรนะครับกรมหลวงชุมพรเป็นงาแกะนะฮะ นี่รูปหล่อนะฮะรูปหล่อกรมหลวงชุมพรนะครับเป็นงาแกะนะนี่นะครับ นี่ นี่นะครับ สวยๆเลย
เป็นใบงา
สวยๆเลยนะครับ
งาแกะรูปเหมือน
งาแกะรูปเหมือนนะฮะงาแกะรูปเหมือนกรมหลวงชุมพรนะฮะหรือเสด็จเตี่ย นี่ราคาไม่แพงด้วยจับต้องได้นะครับ นี่ อันนี้ เป็นประภามณฑลนะฮะประภามณฑลหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เออชัดไหมเนี่ย แป๊บนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆดีกว่า บางทีภาพมันเบลอนะฮะ นี่
สวยไหม
นี่นะครับ ประภามณฑลนะฮะ ประภามณฑลข้างรัศมีนะครับรัศมีข้างเลอะหลวงปู่ศุขวัดป่าคอมะขามเฒ่านะฮะ เนื้อทองแดงผสมโลหะนะครับนี่ ดูหลังจานเต็มนะฮะ มีมาเรื่อยๆเลยนะครับผมเมื่อวานนี้ผมไปเจอมาอยู่หนึ่งบ้านนะครับโอ้โหหลวงปู่ศุข มีเยอะมากนะฮะ ขอเหมาก็ไม่ให้นะครับ ขอเหมาไม่ให้ด้วยกำลังจีบอยู่นะฮะเดี๋ยวถ้าได้แล้วเดี๋ยวจะเอามาลงให้ชมนะครับ มีหลายองค์มากเลยบ้านท่านติดข้างวัดนะฮะ นี่ อันนี้ เป็นผงคุกลักนะฮะนี่ ผงคุกลักหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่ เนื้อผงคุกลักนะฮะ หลังจานนะครับ นี่ หลังจานนะครับ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะฮะลอง ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับนี่นะครับ เอ๊ะทำไมมันเบลอๆอ๋อ นี่ นี่นะครับ เนื้อผงคุกลักหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการเหมือนเดิมนะฮะ นี่นะครับสิงห์วันนี้ได้สิงห์มาสองตัว นี่ ตัวนี้เคยลงแล้วอีกตัวหนึ่งยังไม่เคยลงนะฮะ เป็นสิงห์เกาะกระจกนะครับนี่ นะครับสิงห์เกาะกระจกหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่ สวยๆเลยพี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนชอบลองสอบถามมาฮะราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพงแบ่งปันให้นะฮะ ส่วนนี้นะฮะสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะครับนี่เป็นงาแกะนะฮะ ดู สวยนะครับพี่ๆสวยอกใหญ่นะฮะอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ นี่ ลองศึกษาดูนะครับว่า รูปร่างนี้ใช้ได้ไหมนะครับก็บอกแล้วนะฮะ ร่วมกันศึกษาและสะสม นะครับ วันนี้มาแบ่งปันนะฮะนี่ งาแกะพระพุทธนะฮะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เลี่ยมทองหนาๆเลยห่วงใหญ่ๆ นี่นะครับ ดู การแกะฝีมือนะครับคมชัดลึกนะฮะ เนื้องาแห้ง สวยนะครับนี่ หาดูไม่ได้แล้วครับแบบนี้ราคาจับต้องได้ด้วย นะครับ ราคาจับต้องได้ด้วย พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบลองติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ นี่ สิงห์ ตาแดงนะฮะ นี่งาแกะหลวงพ่อหอม สภาพสวย สมบูรณ์ ผมเคยลงแล้วหลายรอบเลยนะครับราคายังไม่ยังไม่โดนกัน ผมเช่าบูชามาพอสมควรเลยก็แบ่งปันให้ โดยที่แบบว่า พี่ๆ เอฟ ซี หลายท่านนะอยากให้ราคาต่ำลงมาอีกนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับก็ ลองดูนะครับลองสวนมาเรื่อยๆนะฮะเผื่อใจอ่อนนะครับแบ่งปันบูชาได้ผมแบ่งให้นะฮะ นี่นะครับเหรียญนโมตาบอด หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะฮะหรือเหรียญวัดบ้านแค ปีสองห้าหนึ่งห้านะครับเหรียญทองแดงลมดำ เดิมๆเลย นี่นะครับเดิมๆเลยนะครับหาดูไม่ได้แล้วนะแบบนี้นะฮะหน้าตาติดชัดผิวเหรียญยังเดิมๆอยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะซีลเข้าถุงเก็บสภาพเหรียญไว้นะครับอย่างน้อยๆก็ ยังสวยอยู่นะครับ นี่ ภาพถ่ายนะฮะครึ่งองค์หลังตะกรุดสามดอกนะครับ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามปีสองหนึ่งนะฮะนี่ นี่ภาพอันนี้เลี่ยมเดิมจากวัดเลยนะครับผมบอกให้เลยเลี่ยมเดิมจากวัด อย่างนี้นี่คือเลี่ยมเดิมจากวัดไม่มี ไม่มีอะไรผิดเปลี่ยนไปยังไงเลยนะฮะนี่เลี่ยมเดิมจากวัด ไม่ได้แกะออกเลยนะครับ ไม่ได้แกะออกเลย แล้วก็นี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์ขี้ตาสี่ชายไอ้สามชายนะฮะ พิมพ์ขี้ตาสามชายเป็นพระหล่อโบราณฐานหล่อเต็มนะครับนี่ เป็นพระหล่อโบราณฐานหล่อเต็มสวยๆเลย นี่นะครับอ้วนสมบูรณ์นะครับดูชายนะฮะชายจีวร ชัดสวยนะครับแบบนี้นี่ ฐานหล่อเต็มนะครับนี่นะครับเป็นพระหล่อโบราณนะฮะ นี่นะครับเป็นพระหล่อโบราณนะราคาไม่แพงด้วยผมแบ่งปันให้นะฮะ พี่พี่ เอฟ ซี ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นี่ อันนี้เป็นรูปหล่อนะฮะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมกุแตกวัดพนมรอกพิมพ์ เอ ฐานสูงนะฮะ นี่พิมพ์ เอ ฐานสูงหน้าไทยนะครับ นี่ องค์นี้นะฮะ เดิมเลยจากวัดนะครับกุแตกวัดพนมรอกนะฮะ นี่ อันนี้ผ่านพัน เอ็กซ์ แล้วนะครับการันตีพัน เอ็กซ์ ให้เลยนะครับ นี่นะครับ การันตีพัน เอ็กซ์ ให้นะครับ มีปัญหาทักมาได้เลยนะครับสำหรับหลวงพ่อเดิมกุแตกพนมรอกนะครับ นี่ แบ่งปันให้ นะครับวันนี้นะครับแบ่งปันให้เลยสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะฮะ นี่ เหรียญกรมหลวงชุมพรนะฮะนี่เหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ เหรียญเนื้อเงินสองสี่หกหก นะครับ นี่เหรียญยุคต้นนะฮะ นี่นะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะฮะ ขอบตัดนี่ตอบตัดเลื่อยนะฮะ ดูนะครับ ด้านหลัง ชัดแจ๋วเลยนะครับนี่ นี่นะครับ สวยๆเลยราคาไม่แพงด้วยนะฮะ แล้วก็มีจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นะฮะนี่ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เป็นเนื้อทองเป็นเนื้อหล่อสวยมากผมบอกเลยเป็นเนื้อหล่อสวยมากพระอาเป็นห่วงในตัวนะฮะนี่ นี่นะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับพี่พี เอฟ ซี ใครที่ดูเป็นนะฮะดูเป็นดูชอบนะครับลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับราคาจับต้องได้เหมือนเดิม ไม่แพงนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี้ไก่หางพวงนะครับนี่เลี่ยมเงินหน้านาค เดิมๆเลยนะครับ ราคาไม่แพงด้วย นี่นะฮะเฉพาะเลี่ยมเงินหน้านาคก็หลายบาทแล้วนะครับแต่ผมเอามาแบ่งปันนะ เอามาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับบูชากันนะฮะ นี่ นะครับเนื้อดินแน่น ตัวหนังสือคมนะครับ อกคม แขนคมนะครับไก่ปากแหลมหางสวยนะครับ คือพระ สมบูรณ์นะฮะ นี่นะครับ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นี่สมเด็จหลวงพ่อพรหมหลังยันสิบนะครับนี่เนื้อท้องระฆัง ผิวสวย อันนี้สวยแห้งชัดนะครับ นี่ นี่นะครับ สวยแห้งชัดดูขอบนะฮะ สวยกริบนะครับเหรียญ หลังยันสิบนะฮะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบหลวงพ่อพรหมนะก็ลองสอบถามกันเข้ามา นี่สมเด็จฟ้าผ่านะครับ หลังปั๊มตา อ่าปั๊มยันหลวงพ่อพรหมนะฮะ เนื้อนี่ สวยนะครับหาชมยากนะฮะ ดูนะครับ ตัวจริงเสียงจริงเลย นะครับพี่พี เอฟ ซี ลองดูนะครับตัวจริงเสียงจริง ยันครบนะครับ นี่ ราคาจับต้องได้ไม่แพงนะครับลองสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ เขี้ยวเสือหลวงพ่อนกนะฮะ <coughs> จานเต็มตัวเลยนะครับอักขระบ่งบอกอยู่แล้วนี่ ดูนะครับ นี่ ราคาไม่แพงด้วยนะฮะแบ่งปันให้นะครับ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบลองสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะฮะ วันนี้มาแบ่งปันจริงๆนะครับหาก พี่ๆท่านไหนชอบก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับวันนี้นะฮะ อ่า อี พี นี้ผมก็ มีของมาแบ่งให้เหมือนเดิมนะฮะก็ ลองสอบถามกันเข้ามานะครับว่าชอบชิ้นไหนราคายังไงนะฮะ แบ่งปันได้ผมแบ่งเลยนะครับให้หนึ่งวันวันนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ